สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน วันนี้กับผม ผู้พัน:สัปเหร่อ มีข้อคิดเตือนใจมาฝาก จากการที่ผมได้เป็นเจ้าหน้าที่ศาสนพิธี และได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาสวัดแถวบ้าน ให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำฌาปนสถาน พูดแบบชาวบ้านก็คือสัปเหร่อนั่นแหละครับ ก็อยากจะเผยแผ่ข้อคิดดีๆ ให้คนอื่นๆได้รับฟังกันครับ คลิปนี้ขอนำเรื่องที่มีชื่อว่า เรื่อง พัฒนากาย พัฒนาจิต มีคำที่ผู้รู้กล่าวไว้ว่า จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องพัฒนาคน จะพัฒนาตนต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต และการพัฒนาที่ถูกต้อง จึงควรพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจควบคู่กันไป จะพัฒนาเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมเป็นการพัฒนาที่ไม่สมบูรณ์ การพัฒนากายมีหลักที่ยอมรับโดยทั่วกันว่าให้ปฏิบัติตามหลัก 5 อ ซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ได้แก่ 1. อาหาร ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นโทษภัยต่อร่างกาย เช่น สุรา บุหรี่ เป็นต้น 2. อุจจาระ มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเป็นเวลาสม่ำเสมอ 3. อารมณ์ รักษาจิตให้ผ่องแผ้วเบิกบาน มีความสงบเยือกเย็นอยู่เสมอ เพราะอารมณ์ดีหรือร้ายมีผลกระทบต่อร่างกายโดยตรง 4. ออกกำลังกาย หมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เช่น ว่ายน้ำ วิ่ง เป็นต้น 5. อากาศ ให้อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ ถ่ายเทสะดวก ไม่มีมลพิษ ส่วนการพัฒนาจิตอาจทำได้หลายวิธี โดยเฉพาะทางพระพุทธศาสนา ให้ปฏิบัติตามหลักสมาธิคือการรักษาจิตไว้ไม่ให้หวั่นไหว ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ และปัญญา คือการกำหนดรู้เท่าทันสภาวะทั้งหลายตามเป็นจริง เพื่อให้จิตคลายความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นผู้ที่หวังความเจริญพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ พึงพัฒนาตนตามหลักดังกล่าวนั้นเถิด